สวัสดีครับ ตามปกติแล้วในการชาร์จแบบไร้สายให้กับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น สมาร์ทโฟน ทั้ง iPhone หรือ Android รวมถึงหูฟังไร้สายต่างๆที่รองรับ เราต้องชาร์จอุปกรณ์กับแท่นชาร์จแบบไร้สายหรือ power bank ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายในมาตรฐาน Qi แต่หนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าทึ่งในสมาร์ทโฟนของ Samsung นั่นคือ คุณสมบัติการชาร์จไร้สายแบบย้อนกลับ ซึ่ง Samsung เรียกว่า Wireless PowerShare ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนสมาร์ทโฟนของ Samsung ให้กลายเป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็น Android iPhone ตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไป หรือหูฟังแบบไร้สายที่รองรับมาตรฐาน Qi เช่น AirPods ก็สามารถชาร์จได้ ใช้สมาร์ทโฟนเพื่อชาร์จอุปกรณ์อื่นๆแบบไร้สายได้ง่ายๆ โดยคุณสมบัติ Wireless PowerShare นี้รองรับบนสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy ตั้งแต่ซีรีส์ S ในปี 2019 ต่อเนื่องมาถึงซีรีส์ S20 S21 S22 Note 10 Note 20 Galaxy Fold และ Z Flip เป็นต้นมา โดยตัวเครื่องต้องมีระดับพลังงานแบตเตอรี่มากกว่า 30% ขึ้นไป ถึงจะใช้ในการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆแบบไร้สายได้ครับ นอกเหนือจาก Samsung แล้วมือถือสมาร์ทโฟนอื่นๆ เช่น Huawei Mate 20 Pro OnePlus 10 Pro และ Google Pixel 6 Pro ก็รองรับคุณสมบัตินี้เช่นกันครับ สำหรับสมาร์ทโฟน Android ในรุ่นอื่นๆ เพื่อนๆต้องเช็คสเปคของเครื่องแต่ละรุ่นว่ารองรับหรือไม่ครับ วันนี้เราไปดูวิธีง่ายๆในการเปลี่ยนสมาร์ทโฟนของ Samsung ให้เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายกันครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้ Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับ วิธีเปิดใช้ทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่าขึ้นมา จากนั้นเลื่อนหน้าจอขึ้นไป แล้วแตะเลือกหัวข้อการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ แตะแบตเตอรี่ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอขึ้นไป แล้วแตะการแชร์พลังงานแบบไร้สาย จากนั้นแตะปิดสวิตช์ปิด เพื่อสลับเป็นเปิดใช้งาน ด้านล่างจะอธิบายวิธีการใช้งานให้ทราบด้วยครับ นั่นคือให้วางซัมซุงคว่ำหน้าลง แล้ววางอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องการชาร์จ วางลงทางด้านหลังของซัมซุงเหมือนเวลาที่เพื่อนๆวางเครื่องบนแท่นชาร์จแบบไร้สายนั่นเองครับ ถัดลงไปที่หัวข้อขีดจำกัดแบตเตอรี่ เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าจะให้การชาร์จแบบไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นๆ หยุดชาร์จเมื่อแบตเตอรี่บนมือถือซัมซุงของเราเหลือเท่าไหร่ครับ ตามค่าเริ่มต้นจะให้หยุดเมื่อแบตเตอรี่เหลือ 30% เพื่อป้องกันแบตหมดใช้งานไม่ได้ เพื่อนๆสามารถแตะบนคำสั่งขีดจำกัดแบตเตอรี่ แล้วตั้งค่าได้ตามต้องการครับ เช่น 50% เป็นต้น โดยต่ำสุดที่ตั้งได้คือ 30% เมื่อถึงระดับที่กำหนด คุณสมบัตินี้จะปิดการชาร์จโดยอัตโนมัติครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเปิดการใช้งานและไปดูวิธีการใช้กันเลยครับ เมื่อแตะเปิดสวิตช์ด้านล่างจะแสดงข้อความให้ทราบว่าพร้อมชาร์จ จากนั้นให้เพื่อนๆคว่ำหน้าสมาร์ทโฟน Android ลงไป แล้วนำอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการชาร์จแบบไร้สาย เช่น iPhone ในรุ่นที่รองรับ มาวางไว้ที่ด้านหลังของสมาร์ทโฟน Android ได้เลย การชาร์จแบบไร้สายจะเริ่มต้นขึ้นโดยอัตโนมัติ ง่ายๆ สะดวกรวดเร็วแบบนี้เลยครับ ถ้าเครื่องรองรับการชาร์จแบบไร้สาย แต่วางแล้วไม่ยอมชาร์จ ให้ลองขยับลองปรับตำแหน่งการวางเครื่องให้ตำแหน่งการชาร์จตรงกัน ก็จะชาร์จได้ง่ายๆเลยครับ นอกเหนือจากการเปิดคุณสมบัตินี้จากการตั้งค่าของระบบ อีกวิธีที่สามารถเปิดการตั้งค่าได้ง่ายๆ ในขณะที่อยู่หน้าจอใดๆ ให้ใช้ 2 นิ้วแตะขอบหน้าจอด้านบนแล้วปัดลงมา ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ให้แตะปุ่มเมนูรูปจุด 3 จุด แล้วแตะคำสั่งแก้ไขปุ่ม จากนั้นในรายการด้านบน ให้ปัดหน้าจอไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อมองหาปุ่มการแชร์พลังงานแบบไร้สาย จากนั้นแตะแล้วลากไปวางในรายการตั้งค่าในตำแหน่งที่เลือกใช้งานได้ง่ายๆ เช่น ผมต้องการวางไว้ที่ตำแหน่งแรกเลย ก็ให้เลื่อนหน้าจอการตั้งค่าไปที่หน้าแรก จากนั้นแตะแล้วลากปุ่มการแชร์พลังงานไปวางที่ตำแหน่งแรก เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้แตะเรียบร้อย จากนี้ไปอยากเปิดใช้คุณสมบัติการแชร์พลังงานเมื่อไหร่ ก็ใช้ 2 นิ้วแตะขอบด้านบนของหน้าจอแล้วลากลงมา จากนั้นแตะปุ่มการแชร์พลังงานแบบไร้สาย เพียงเท่านี้เครื่องของเราก็พร้อมจะทำหน้าที่เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายในการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ทันทีครับ ด้วยการวางเครื่องคว่ำหน้าลง จากนั้นเอาอุปกรณ์อื่นๆ มาวางด้านหลังเพื่อทำการชาร์จได้เลยครับ ง่ายๆ สะดวกต่อการใช้ชาร์จได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นในขณะที่ชาร์จเครื่องอื่นไป เรายังคงสามารถใช้งานมือถือ Samsung ของเราไปด้วยนะครับ แต่ต้องวางเครื่องอื่นคว่ำหน้าแทน จากนี้ไปการเปลี่ยนสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy ในมือให้เป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายเมื่อไหร่ ก็สามารถทำได้ตามใจต้องการแล้วครับ อย่างไรก็ตามคุณสมบัติการชาร์จแบบนี้จะไม่ได้ชาร์จเร็วมากนะครับ โดยจะจ่ายพลังงานที่ 4.5 วัตต์เท่านั้น เหมาะกับการชาร์จแบบฉุกเฉินมากกว่า ทั้งการชาร์จสมาร์ทโฟน หูฟังไร้สาย หรือสมาร์ทวอชต่างๆ แต่ไม่รองรับ Apple Watch นะครับ เพราะ Apple Watch จะต้องใช้ที่ชาร์จแบบต่างหากครับ การชาร์จในวิธีนี้ยังเหมาะในการชาร์จแบบฉุกเฉิน เช่น ลืมสาย ไม่มีปลั๊กให้ชาร์จ ก็สามารถใช้วิธีนี้เป็นแผนสำรองในการชาร์จไปก่อนได้ครับ เป็นความสะดวกและความยืดหยุ่นในการใช้งานที่เลือกใช้ได้ตามต้องการ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ